อย่าแซงจ้าจ้าไปแล้ว สวัสดีนะคะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ วันนี้พา YouTube มาดูงานนะคะวันนี้เออสวัสดีครับตื่นหรือยังสวัสดีครับ ไปไหนอีกนั่น ไปไหนนั่น โอ้ไปแล้วเด้อทางนั้นนั่น ไปแล้วไปแล้ว พูดแอพูดแอพูดแอพูดจีเลย ตาโจ้ขี่รถเต้นกันรถเต้นกันกัน โอ้โห ไปแล้วไปไหนนี่ยูทูบไปไหน
อุ้ม
อ๋อ
อุ้ม
อุ้มโอ้เอาต้นบักนัดให้อุ้มโอ้เอาต้นบักนัดให้วาดนะ เฮ้ยหูถึงแล้วกี่อืมเนาะ ลงเก็บได้ไหม
เก็บ
โอ้ยตกอีกแล้วโอ้โห โอ้โห เออ โอ้รถไหลรถไหลรถไหลโอ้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 โห อืม อืม ยุ่งกับเด็กหน่อยเด้
อุ้ม
เออ
อุ้ม
โอ้ ไหน
ไหน
ไหนเกียร์ว่างอยู่ไหน
อุ้ม
อ่ะโอ้น้าอุ้มก็น่า
อุ้ม
โอ้ อุ้มน้อยๆ อุ้ยอะจ้ออะจ้อ เจ๊
จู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 
เฮ้ จุดจุดก็ยายจู้วะล่ะ
นั่ง
เออ
นั่ง
เออเข้าไป
ไม่นั่งไป
เออ เออเดี๋ยวทูบจะเหยียบขี้แตกเลย เออ ทูบขี้แตกมาแล้วนะ ว้าวโอ้ตัวแดงทั้งช่องเลย ว้าวมีหมามาเฝ้าด้วยโอ้โหขาวกับดำมาเฝ้าจ้า ว้าคือยายจู้มาหรอ ฮะ
ไม่แล้ว
ไปเย้ว ตกแล้ว
ไม่
เออ
นี่นี่นี่
โอ้ยมึงอ่ะ นี
ไป่ ไป ไปไป
ไป
ไป
ไล่หมา ไล่หมาทุบไล่หมา เออคนไหนแหละ เอาว่าเสียงหน่อยจ้า อี ว่าเสียงให้อาทูบหน่อยเร็วไล่หมา ทูบไล่หมา มาแล้วจ้า กินตรงไหนแม่วาด หลับฝันดีไหมจ้า เออ
จัง
เออ ไปเล่นโคลนแต่เช้าเลย โอ้เดี๋ยว โอ้หนุเท้า อาจารย์สปาโคลนแต่เช้าเลยหนุเท้านี่ สบายดีไหมจ๊ะ โอ้เดี๋ยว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  โอ้ซับอะทุบโอ้ซับโอ้ บาดอยากกินเร็วหลายบาท ช่วงนี้เอาสับปะรดไปก่อนนะจ๊ะ ทูบตื่นสายทูบมาช้า เออจ้า มาเยอะ เนาะ หืม <laughs> จะป่วยมาไอ้ ฮะ ยังจะป่วยมาไอ้ วันนี้มีกล้วยมาฝากด้วยนะจ๊ะ ว่าจะเนี่ยว่าจะมาปรึกษาแม่แม่ เอฟ ซี นะคะงานกฐินบ้านจินดา ว่าจะไม่ทำนะแม่แม่ เอฟ ซี เพราะว่ามันไลฟ์ขายยาก มันไลฟ์ขายผลไม้ยากแม่แม่ เอฟ ซี ก็เลยคิดว่าจะจะไม่ไลฟ์ จะไม่ไลฟ์ทำกฐินละ มันเฮ็ดยากโพด เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ก็เลยไม่อยากจะไลฟ์ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะร่วมด้วยก็ยินดีนะคะยินดี แต่คิดว่าจะไม่ไลฟ์ดีกว่า แต่ถ้า เอฟ ซี อยากจะ ช่วย อยากจะทำบุญกฐินด้วย ก็ยินดีทุกๆคะแนนจ้า แต่จะไม่มีการไลฟ์ขายผลไม้ หอมหน่อยได้ไหม เอ๊ะแล้วมันจะยุ่งมอนึงอะจอเนาะ โอ้ยหมามันไม่ไปก็จะยุ่งยากอะไรกับหมานี่ไหมอะโมนี่ไหม เออกล้วย เออ ครับ ไอ้ดอยยงไอ้ดอยยงไอ้ดอย ไอ้ชมมันโอมไปว่ะนี่เนาะ โอ้ เออเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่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 
เออ มีของหวานมาให้ด้วยกล้วยยี่สิบหวี ปิดเองเลยจ้า ไล่ขายของก็ไม่ค่อยมี เอฟ ซี มาซื้อหรอกไม่มี เอฟ ซี มีแต่ เอฟ ซี คนเดิมๆมาซื้อนะคะนี่ก็เลยแบบ คิดว่าจะ ไม่ไลฟ์ขายผลไม้อันนี้กฐินแล้ว กฐินหมู่บ้านจินดาแล้วเพราะว่ามันไลฟ์ยากไหมแม่ เอฟ ซี ไลฟ์ยากมันไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ปัญหาน้ำท่วมก็เยอะ
เอา
แต่ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญกฐิน หมู่บ้านจินดาก็ยินดีนะคะ
ใช่ไหม
อืม อามีกล้วยจ้า เสียงหน่อยจ้า วาดมองไม่เห็นกล้วยบ่วาด วาดมองเห็นกล้วยไหม
นี่
อืม
นี่
อืม
เย็น
อืม
เย็น
เออเสียงห้าทุ่มหน่อยแล้ววาดเร็ว เสียงห้าทุ่มหน่อย ทูไปนั่งทางนู้นไป อยู่ทางทูไป
ได้ เลยตัวใหญ่
เออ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  จะกว่าอีหยังดอกเจ้านี่ก็ได้ ไปแล้วบ่ ดีดีไข่แตก เอากล้วยให้แม่วะ เอากล้วย
จับ
ฮะ
จับ
จับหมอ
จับ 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 จับ
อามีคูเลย
จับ
เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอากล้วยให้ช้างก่อนนะครับ
จับ
อึ๊บเออเก่งจังเลย อุ้ยเก่งจังเลย โอ้โอ้โอ้ อ้าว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  อ้าวถือมา จะได้ง่ายบ่พ่อใหญ่ ได้ไหม นี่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  ขอบคุณครับ พอละ หมดแล้วกลับบ้านนะครับขอบคุณครับก่อน
จับ
ขอบคุณท่านยูปิดกล้วยให้นะครับ
จับ จับ
เออครับครับ
จับจับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
จับจับ
ฮะ จับกระดุ้งฮะ ตู้หาจ้าตู้มาสองตัวนุ่น มาเฝ้าช้าง พี่ใหญ่แม่ว่าสปาโคนแต่เช้าเลย แจ๊ โอ้ แจ๊อ้ว แจ๊อู้ แจ๊ แจ๊อามาไล่แจ๊ นี่นี่นี่ แจ๊อามาไล่แจ๊ <laughs> รู้ตัวเองแจ๊อามาไล่แจ๊ กี่อยากกระทืบยิง แจ๊อามาไล่แจ๊ <laughs> บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับโอ้พูดง่ายมากเลย YouTube นี่สุดยอด ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ